เดี๋ยวเรามาแกล้งแม่กันนะคะ เราไม่ใช่มาแกล้งคือเรามาอ้อนแม่แม่หลับ เราจะไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เฟิร์สจะต้องไปเดินสายนะคะ ตกลงพี่เฟิร์สเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าเป็นหางเครื่อง <laughs> อ่ะแม่ตื่นแล้วนะคะ นะแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เฮ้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 แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปเฮ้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 
อะไร
แม่จ๋า หนูจะไปทำงานแล้วแม่
เทียบไปไอ้ กางเกงอะมีตัวเดียวนี้ใช่ไหม
ตัวเดียวนี้แหละทำไมอะ เย่เย่เย่เฮ้ เย่เฮ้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  แม่รักหนูปะ
อืม
มาใกล้ๆหน่อย แม่รักหนูไหม
รักสิคะ
แม่ร้องเพลงหน่อย อ้าวร้องเพลงหน่อย ร้องเพลงโอ้นวลน้องโปรดถอดเสื้อในถอดไวๆพี่จะใส่นมก่อนโอ้ความรักสุดแสนนิรันดรปิดประตูใส่ก่อนแล้วมานอน ปี้กัน พี่อยู่ข้างล่างน้องอยู่ข้างบนผัดกันอมแล้วก็ผัดกันเลียทำกันผู้พัวไม่เมียผัดกันเลียแล้วก็ผัดกันอมรู้น้องเล็กพี่ยัดไม่ทันรู้น้องตันพี่ดันไม่ไหว
โอ้โห
แม่ตั้งใจฟังเอ้ยมันร้องเพลงอะไรของมันวะ
เออ
เออใช่ เพราะป่ะแม่ ไปทำงานแล้วกลับเท้าแม่ก่อนกลับเท้าแม่ก่อนไปทำงานแล้วนะคะแม่ขอให้แม่แข็งแร
จ้า
ง ขอให้แม่มีความสุขมากๆเดี๋ยวหนูเข้ารูเดิมก่อน
อืม
ไปละบ๊ายบาย